สาย support ตัวมัมเลยนะ จาก Kiprun KS เก้าร้อย Support ครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ อ้าวล่ะ หมุนตัวดูหนึ่งรอบไหนโชว์ตัวน้อง แล้วเรียกน้องดีไหม ไม่เรียกน้องดีกว่านะ ต้องเรียกว่าพี่เบิ้มดีกว่านะพี่เบิ้มของ Kiprun เขานะครับ KS เก้าร้อย Support นะครับ เป็นรองเท้าตระกูล support เน้นความมั่นคงเป็นหลักนะครับ จริงๆผมทำรีวิวเปรียบเทียบกับรองเท้าแบรนด์อื่นไปแล้วนะ แปด คู่ก็มีเนี่ยรุ่นนี้อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าราคาดีทีเดียวนะ สามพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องการ support เป็นหลักมากๆนะครับ โฟมใช้ M Foam ชื่อของโฟมก็คือ M Foam นะครับ เป็น อี วี เอ นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือตรงนี้ครับ Pronation Geometry นะครับ ที่เป็นเอ่อ outsole สีส้มๆ สวยๆ เด่นๆ ตรงนี้เลยนะครับ ที่จะเติมเรื่องความมั่นคงในจังหวะที่เราวิ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็พอผมหงายให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก็จะเห็นจุดเด่นข้อที่สองของรุ่นนี้นะครับ KS เก้าร้อย Support นั่นก็คือ นั่นก็คืออะไรครับเพื่อนๆ หน้าเท้ากว้าง กลางเท้ากว้าง แล้วก็ส้นเท้าที่กว้างนะครับ เป็นเป็นรองเท้าที่มีแพลตฟอร์มกว้างมากๆนะครับ เพราะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มสิ่งที่สำคัญก็คือความมั่นคง เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้จะต้องกว้างเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อุ้งเท้าด้านในตรงนี้ก็ต้องเติมให้มันแน่นขึ้น ให้มันมั่นคงดีขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบริเวณนี้ครับ ส้นเท้าตรงนี้จะต้องล็อกให้แน่น เห็นไหม รองเท้าตระกูลเนี้ยพวกสาย support เน้นความมั่นคงนะ มันจะมาแบบ pattern เดียวกันหมดเลย ตรงนี้ก็จะแข็งแน่นนะครับครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนานะครับ แล้วก็บริเวณรอบข้อเท้านี้ก็บุนุ่มนะครับ ให้ใส่ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นก็ผ่านไปแล้ว มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับ เอาโซก็มาเต็มๆ มาเต็มผืน แต่ไม่ได้เยอะมากนะ ดูแล้วมันไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มาทั้งหน้าเท้า กลางเท้า แล้วก็ส้นเท้าด้วยนะครับ สเปคของคู่นี้นะครับ ส้นเท้าจะสูงอยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับ หน้าเท้าสูง สามสิบสาม นะครับ drop คู่นี้อยู่ที่ หก นะครับ น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบสาม กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ เป็นรองเท้าที่โฟมเต็มๆ แน่นๆ ไม่มีแผ่นคาร์บอน ไม่มีแผ่นไนลอน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ราคาคู่นี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับ insole ถอดได้ ถอดได้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ made in made in อะไร เดี๋ยวตอบให้หมดทีเดียว made in เวียดนามครับ เดี๋ยวเราไปฟังผม fitting รองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับว่า feeling มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปไปฟังกันครับ เดี๋ยวเรามา fitting รองเท้าคู่นี้กัน เค เอส Support นะครับ เท้าผมยาว สองหกห้า ใส่คู่นี้ สองแปดศูนย์ โอ้ย เหลือเยอะเลยเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็น Kiprun รุ่น KS เก้าร้อย Support เนี่ย ก็มั่นใจเรื่องความกว้างของแพลตฟอร์มรองเท้า ความกว้างของหน้าเท้านะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องบวก หนึ่งจุดห้า เซนก็ได้ บวกแค่ หนึ่ง เซนก็พอนะครับ นี่ผมบวกมา หนึ่งจุดห้า เซนมันก็เลยเหลือประมาณนี้นะฮะ ข้างเท้า โอ้ยเหลือบานดูสิ เนี่ย เหลือเยอะอะ ยิ่งยังมัดเชือกไม่แน่นแต่ก็กระชับดีนะ ถ้ามัดเชือก ได้ก็ ผมคิดว่าเราสามารถมัดเชือกให้กระชับกว่านี้ได้นะครับ ผมลองมัดดู เนี่ยได้อยู่นะ แต่แค่นี้ก็กระชับแล้วนะครับ เราไม่ได้วิ่งเร็วมาก คู่นี้มันไม่ใส่วิ่งเร็วไม่สนุกนะ โอเค ข้างเท้าตรงนี้ยืนได้สบาย ยืนได้เต็มๆนะครับ มีความรู้สึกถูกดันอุ้งเท้าบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้แข็งมากครับ นี่ ถ้ายืนเนี่ยผมลองกดเข้าไปนะ ตรงนี้นุ่มนะ พอกดตรงนี้ปุ๊บ เป็นก้อนเลย รู้สึกได้เลยครับ พอตรงนี้มันกดเข้าไปปุ๊บ มันจะรู้สึกแน่นมาถึงบริเวณ ตรงอุ้งเท้าด้านในแบบนี้นะ ตรงนี้จะแน่นมากนะครับ ฟีลลิ่งต่างกันเลยตอนที่กดเข้าไป บริเวณส้นเท้าตรงนี้ก็กระชับดีนะครับ ไม่มีปัญหา โดยรวมนะครับ ก็ใส่สบายครับ ใส่สบาย บวก แค่ ใส่ตรงไซส์บวกหนึ่งเซนได้นะครับ สำหรับ KS เก้าร้อย Support ของ Decathlon นะครับ เท้าซ้ายเท้าขวา เหมือนกัน ใส่แล้วก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ลองแล้วเรียบร้อย KS เก้าร้อย Support นะครับเพื่อนๆครับ แน่นเลยครับ <laughs> Feeling นี่แน่นมากเลยครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผมเทียบไปนะ ก็จะบอกแล้วว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ firm แน่นดีนะครับ ไม่ค่อยมีแรงตอบสนองอะไรเท่าไหร่นักนะครับ เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่เน้นเรื่องการ support เพิ่มความมั่นคง เติมความมั่นใจให้กับเพื่อนๆนักวิ่ง ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม KS เก้าร้อย Support เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีแน่นอน ไม่สรุปสั้นมากเลยนะ เพราะว่า feeling ที่ผมใส่คู่นี้คือโฟมเนี่ย feeling คือแม่งแน่น แน่น นะ แต่ไม่กระด้างนะครับ มันไม่กระด้าง มันแน่นอะ แล้วก็นุ่มน้อย นุ่มน้อย น้อยนะ แล้วก็ไม่ค่อยตอบสนองด้วยนะครับ คือเป็น feel แบบแน่นๆ เหมือนเราวิ่งบน วิ่งบนกระดานไม้ แต่กระดานไม้เนี่ย มันเหมือนเพื่อนๆมี เหมือนพันด้วยโฟมนุ่มบางๆนิดนึงอะ ประมาณนั้นนะ แต่มันไม่ใช่กระดานไม้ที่ไม่มีโฟมเลยนะ มันมีด้วยนะครับ เพราะนั้น feeling คือมันไม่ได้ตอบสนองอะไรมาก มันก็จะ
ทื่อๆของเขาไป แต่มั่นใจได้เรื่องเดียวคือเรื่องการ support อันเนี้ย confirm เลยว่าผมใส่คู่นี้นะผมรู้สึกว่าอุ้งเท้าของผมเนี่ยจะถูกเติมเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็มีความแน่นบริเวณอุ้งเท้านะครับ มันช่วยเรื่องการ support เติมความมั่นคงช่วยให้นักวิ่งที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มมั่นใจขึ้นได้อย่างแน่นอนนะนี่เป็นจุดเด่นจุดขายของคู่นี้เลยนะครับแล้วก็ผมว่า ผมรีวิวได้ประมาณนี้แหละ ส่วนระยะของคู่นี้วิ่งในระยะไหนได้บ้างนะครับ ห้าโลสิบโล half marathon full marathon ได้มันก็ไหลของมันได้เรื่อยๆครับวิ่ง pace เก้า pace แปด pace เจ็ดอย่างเงี้ยได้ถ้าจะเอาความเร็วขึ้นมาหน่อยผมว่ามันมีรุ่นอื่นในตระกูล Kiprun ที่ดีกว่านี้นะครับตระกูลพวก เค ดี พวกนี้น่าจะเหมาะกว่าตอบโจทย์มากกว่านะครับ คือคู่นี้ถ้าถามว่ามันคล้ายๆอะไรนะครับมันจะคล้ายๆกับตัว Kayano ที่ไม่ตอบสนองอ่ะไอ้ Kayano มันยังพอมีแรงตอบสนองอะไรกลับมาบ้างนะแต่คู่นี้มันไม่มี <laughs> นะก็ ถ้าเทียบกันกับเรื่องของราคาคู่นี้ก็จะประหยัดกว่าเกือบครึ่งหนึ่งนะครับโอเคนะครับทั้งหมดก็เป็นความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้ครับ KS เก้าร้อย Support นะครับจาก Decathlon Kiprun ครับ
กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคู่นี้ครับ KS เก้าร้อย Support จาก Kiprun Decathlon นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้า นะครับ โอ้หนาเลยทีเดียวนะ แล้วก็หน้าเท้านะครับสูงอยู่ที่ สามสิบสาม ครับ drop คู่นี้อยู่ที่ หก นะครับ น้ำหนักคู่นี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นรองเท้าเน้น ความมั่นคง อยากได้ support ดีๆนะครับ ใครที่มี เป็นรองเท้าที่ใครมีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ อยากได้รองเท้าแบบ support ดีๆนะครับ คู่นี้ผมว่าตอบโจทย์ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือรองเท้าคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นวิ่ง อยากได้รองเท้าที่มัน support ดีๆหน่อย ผมก็จะแนะนำรองเท้าประเภทนี้ให้นะครับ ก็ให้ KS เก้าร้อย Support เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเพื่อนๆก็แล้วกัน ส่วนใครที่สนใจอยากจะไปลองคู่นี้นะครับ ก็แวะไปได้ที่ Decathlon ทุกสาขาเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นแนะนำว่าให้ไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ก่อนนะครับ เว็บไซต์ของ Decathlon แล้วลองดูว่าที่สาขาไหนยังมีรองเท้าคู่นี้ขายอยู่บ้างนะครับ บนเว็บไซต์ของ Decathlon มันมีข้อดีตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าที่สาขาไหนยังพอมีของ หรือว่าสาขาที่ใกล้บ้านของเรามีของหรือเปล่านะครับ ก็ให้เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาจะลิงก์ข้อมูลถึงกันหมด เราจะเห็นสต็อกของแต่ละสาขาเลยว่าที่ไหนยังพอมีสินค้าเหลืออยู่บ้างนะครับและสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ใครเคยใส่รองเท้าคู่นี้บ้าง KS เก้าร้อย Support จาก Decathlon นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไร คิดอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้นะครับ และย้ำกับเพื่อนๆเสมอๆนะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่ง ห้า โลตลอดไปนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเข้าห้องไลน์ของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว